จริงวิธีการทดสอบก็จะมีหลายรูปแบบ ทดสอบแร่ธาตุคลอรีนอัลคาไลน์น้ำด่าง
แร่ธาตุคลอรีนตัวนี้เป็นน้ำด่างด้วยใช่ไหมครับ
เป็นน้ำด่าง
อัลคาไลน์ด้วยอ๋อ
อย่างแรกเราก็ทดสอบว่าน้ำมีคลอรีนหรือเปล่าสามารถกรองคลอรีนได้หรือเปล่า อย่างแรกก็ใส่น้ำมาเลยก่อนกรอง
ตัวนี้แสดงว่าเมื่อกี้พี่ใส่คลอรีนลงไปใช่ไหม
ใช่ครับผมใส่คลอรีนไป แล้วเราก็จะใช้น้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาทดสอบคลอรีนนี้ใส่ไหม
ใส่ครับ
ถ้าอยู่ลงไปน้ำที่มีคลอรีนน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
แต่ถ้าไม่มีคลอรีนสี ก็ใสปกติ ลองดูครับ เขย่าเลย
อืม เหลืองเลย
แสดงว่าในน้ำมีคลอรีน
ครับต่อไป
ทีนี้ลองดูว่าผ่านการกรองแล้ว
อ๋อ
น้ำจะมีคลอรีนไหม
เอาแสดงว่าตัวนี้ไม่ต้องเสียบไฟเลยเหรอครับ
ไม่ต้องเสียบไฟครับ
โอ้
ต่อก๊อกน้ำก็สามารถดื่มได้ปกติ
อ๋อครับ
แล้วก็ทดสอบดูครับ ผ่านการกรองแล้วจะมีคลอรีนไหม
นี้เมื่อผ่านการกรองแล้ว
เขย่าเลยปึ๊บ
อืม ไม่มีเลย
ใสปกติแสดงว่าน้ำเครื่องน้ำสามารถกรองคลอรีนได้
ที่ผ่านการกรอง ครับ
100% อยู่แล้ว ถ้ามีที่บ้านเราก็สามารถต่อกับก๊อกน้ำประปาได้เลยที่บ้าน
ครับ ต่อไปแร่ธาตุใช่ไหมครับ
ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตแร่ธาตุ การสาธิตแร่ธาตุเราก็ ไปซื้อน้ำมาจากเซเว่นก็ได้
อ๋อน้ำเนี่ยน้ำแร่
น้ำแร่ ก็น้ำอะไรครับผม
ครับ ยี่ห้อ
น้ำ RO ก็ได้ สองขวดนี้ครับ หลายคนบอกว่าดื่มทั้งสองขวดน้ำแร่ก็ดื่มน้ำสิงก็ดื่ม
อ๋อ
เดินเข้าเซเว่นหลายคนส่วนมากจะซื้อน้ำ ขวดนี้
สิ่งครับ
ลองดูว่าดื่มทั้งสองขวดทำไมต้องเลือก ก็แบ่งมาเลย เท่ากัน
ครับ
เศษ1/4ของแก้ว ทีนี้ เทมาครับใสเหมือนกันเราก็ไม่เห็นความแตกต่างแน่นอน
ครับ
แต่วันนี้เราจะใช้น้ำยาตัวนี้ เขาเรียกว่าน้ำยาทดสอบแร่ธาตุ ของเดิมน้ำยาเป็นสีอะไรครับ
สีดำ
สีน้ำเงิน สีดำสีน้ำเงิน
เหมือนดำเนาะ น้ำเงินเข้ม
สีน้ำเงินครับสังเกตดีๆของเดิมเป็นสีน้ำเงินถ้าหยดลงไปในน้ำที่มีแร่ธาตุหรือน้ำแร่น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
ครับ อ๋อน้ำเงินเข้ม อ๋อครับ
แต่ถ้าไม่มีแร่ธาตุครับน้ำก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าธรรมดา ลองดูครับ ลองหยดก็ได้
นี่ครับ น้ำ ตัวนี้น้ำแร่อยู่แล้วเห็นไหมครับ
ลองดูเขย่าปึ๊บ
ทดสอบได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับ
สีน้ำเงินนี้ก็คือน้ำที่
ยาขวดเดียวกัน ยาขวดเดียวกันครับ ไหน
โอเคแล้วก็น้ำที่ผ่านจากการกรองของเราครับ มีแร่ธาตุไหม
อันนี้ก็คือ ทีนี้เราบอกว่าดื่มทั้งสองขวดทำไมต้องเลือกลองดูครับ ใส่น้ำมานิดนึง แล้วก็เอามือลงจุ่มลองดู นะ ออกมาเป็นสี ม่วงแล้ว มือผมไม่ล้างหรือเปล่านะ แสดงว่าร่างกายทุกคนมีแร่ธาตุครับร่างกายทุกคนคนเรามีแร่ธาตุทุกคน เขาจะขับแร่ธาตุออกทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะเรา ถ้าวันนี้เราไปซื้อน้ำแร่มาดื่มครับตอนดื่มเข้ามีแร่ธาตุไหมครับ มีครับ
มี
มีแร่ธาตุครับตอนออกก็มีครับเขาก็เข้าไปทดแทนกันได้ ร่างกายเราก็สมบูรณ์ครับ
ครับ
แข็งแรงแต่ถ้าวันไหนครับไปซื้อน้ำกลุ่มนี้มาดื่มดื่มเข้ามีแร่ธาตุไหม
ไม่มี
ไม่มีครับแต่ออกทุกวันมีแร่ธาตุครับ
อ๋อ
ร่างกายเราก็ขาดสมดุล
ครับ
นี่คือแร่ธาตุอยู่ในน้ำเขาบอกว่าขวดนี้เป็นสีม่วงเพราะอะไรครับข้างขวดน้ำแร่เขียนไว้มีแร่ธาตุแต่เชื่อไม่เชื่อ
แสดงว่าไม่โกง <laughs> ของจริง
แต่กลุ่มนี้ครับเป็นสีฟ้าเพราะข้างขวดเขาไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย
อ๋อครับ
แต่ยี่ห้อครับแล้วก็อย.เฉย
ก็คือถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่หมายความว่ามันเป็นน้ำ
ใช่ครับ เป็นน้ำ RO แล้วก็
RO ก็คือน้ำที่สะอาดแต่ไม่มีแร่ธาตุใช่ไหมครับอ๋อครับ
ไม่มีแร่ธาตุ
แล้วก็คราวนี้น้ำที่กรองจาก
คราวนี้ครับอีกกลุ่มหนึ่งน้ำขวดนี้มีใครดื่มไหม
เครื่องน้ำของเรา อ๋อไม่มีเพราะว่ามันเป็นน้ำกลั่น
น้ำกลั่น ไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ ใส่แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ไว้เติมแบตเตอรี่รถยนต์
ครับ
ลองดูครับ
นี่จะเป็นน้ำที่ พูดง่ายว่าเหมือนน้ำตายใช่ไหมครับอาจารย์น้ำแบบบริสุทธิ์
อันนี้คือน้ำที่มีแร่ธาตุเป็นน้ำบริสุทธิ์
ครับ
ลองดูครับ เขย่า
เอา
ปรากฏว่าเป็นสีอะไรครับ
มันทำไมเหมือนกัน
สีฟ้าครับเหมือนกัน เราบอกว่าไม่ดื่มน้ำกลั่นเดี๋ยวไปซื้อน้ำกลุ่มนี้มาดื่มแทบไม่ต่างกันเลยครับ
<laughs> อ๋อแทบจะ
เห็นไหม